โอ้โหพี่รีบไปเลยครับอย่างด่วนเดี๋ยวไปไม่ทันนัดพี่
เฮ้ยคาด belt ก่อนเลย
โอ้โหต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว โอ้โหพี่รีบไปเลยพี่ไม่ทันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ขอแวะปั๊มบางจากก่อนนะ
สวัสดีครับเติมน้ำมันอะไรครับ
ครับผมเติม E ยี่สิบ S EVO เต็มถังครับผม
ครับผม
น้ำมันที่ถูกผลิตภายใต้เทคโนโลยี Green S Revolution เลยนะ
อืม
ซึ่งบางจากเนี่ยได้มีการพัฒนานวัตกรรมสูตรนี้ซึ่งได้ถูกคิดค้นสูตรมาเป็นพิเศษเลยสำหรับเครื่องยนต์หัวฉีดแบบใหม่แบบ GDI
อืม
วันนี้เราก็ขับ Accord มาก็เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นระบบ GDI
อื
เช่นเดียวกัน
ม
และใช้ได้กับเครื่องยนต์เบนซินเกือบทุกรุ่นเลยนะ เก่าและใหม่เลย โดยความพิเศษของตัวน้ำมันตัวนี้
อืม
คือผสมสารทั้งสองตัวพิเศษขึ้นมา ตัวที่หนึ่งก็คือ
อืม
S Dual Purifier
อืม
สารที่ช่วยชะล้างทำความสะอาดเครื่องยนต์ให้ดีกว่าเดิมทำให้อัตราเร่งดียิ่งขึ้นเลย
อื
สารที่สองก็คือสารลดแรงเสียดทาน
ม
S Turbo Modifier สารเนี้ยทำให้เครื่องยนต์ลื่นขึ้นลดการสึกหรอยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์เลยนะ
อืม
ถ้าพูดให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า และน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เนี่ยมีส่วนผสมของเอทานอลอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ และ อี ยี่สิบ เนี่ยมีส่วนผสมของเอทานอลอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายนะครับกับ อี แปดสิบห้า เนี่ยมีส่วนผสมของเอทานอลอยู่ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะน้ำมันบางจาก อี ยี่สิบ S EVO เนี่ยรองรับเครื่องยนต์เกือบทุกรุ่นทั้งเก่าและใหม่เลย สามารถรองรับเครื่องยนต์ระบบหัวฉีด GDI ได้เป็นรายแรกของไทยเลยนะ มาตรฐานที่ได้รับการรองรับแล้วนะครับ
อื
พร้อมกับน้ำมันตัวนี้ช่วยลดเขม่าของการอุดตันของหัวฉีดได้ด้วย
ม
ขออธิบายอีกนิดนึงนะครับ ระบบของหัวฉีด GDI หรือว่า Gasoline Direct Injection เนี่ย หรือที่เราชื่อภาษาไทยก็เข้าใจง่ายๆ คือระบบหัวฉีดตรง ระบบหัวฉีดตรงก็ตามชื่อเขาเลยนะครับ
อืม
ก็คือการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยตรงเข้าที่ห้องเผาไหม้เลยทำให้มันเกิดละอองที่ห้องเผาไหม้เนี่ยการกระจายตัวของเขาอ่ะดีกว่าหัวฉีดแบบเดิมทำให้แบบเพิ่มพละกำลังของเครื่องยนต์ได้มากกว่าเดิมเลยนะซึ่งรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยใช้ระบบหัวฉีด
อืม อืม อืม
GDI เนี่ยแทบจะหลากหลายรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของตัว Mazda Skyactiv Toyota Camry หรือว่า Honda Accord ที่เรานำมาในวันนี้หรือถ้าเป็นฝั่งยุโรปก็จะเป็น
อืม
Benz หรือ บี เอ็ม เนี่ยเขาก็ใช้ตัวนี้เช่นเดียวกัน
อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยมีการพัฒนาในรูปแบบที่แบบค่อนข้างพัฒนาไปเร็วมากยิ่งขึ้นนะแต่น้ำมันบางจากเนี่ยก็คิดล้ำไปกว่านั้นอีกจึงออกแบบสูตรน้ำมันเนี่ยเพื่อรองรับระบบหัวฉีด GDI ที่มีในรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยรวมถึงรถรุ่นเก่าๆก็สามารถเติม อี ยี่สิบ ตัวนี้ก็ใช้น้ำมันบางจากได้เช่นเดียวกันครับผม
อืม เฮ้ยพี่โอ้โหเครื่องพุ่งแรงมากเลยอะตั้งแต่เติมน้ำมัน E ยี่สิบ S EVO เนี่ยมันพุ่งแรงขึ้นจริงๆที่ผมคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยพี่
เฮ้ยแน่นอนสำหรับน้ำมัน E ยี่สิบ S EVO ตัวเนี้ยมันทำให้รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติมเลยนะ เพราะด้วยการที่เขาเพิ่มสารสองสารเนี่ยลงไปที่พี่พูดให้ฟังตั้งแต่แรกก็คือตัว
อืม
S Duo Purifier และ S Turbo Modifier เนี่ย
อืม อืมแต่ผมก็กลัวเรื่องหนึ่งอะพี่เรื่องเรื่องราคาล่ะพี่เขาใส่ของเจ๋งๆมาให้แบบเนี้ยถ้าผมเปลี่ยนมาเติมน้ำมันตัวนี้บ้างเนี่ยมันจะประหยัดกว่าไหมครับ
คือเรื่องนี้ยิ่งไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าน้ำมันตัวนี้ยังมีราคาเท่าเดิมเลยนะครับ แต่ว่าเพิ่มเติมก็คืออะไรก็เพิ่มเติมเรื่องความแรงและความคุ้มค่าของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม อืม
คุ้มค่าในเรื่องเครื่องยนต์ที่ทำให้สะอาดมากยิ่งขึ้น
อืม
ทำให้เงินในกระเป๋าของเน็กประหยัด
น้ำมันเจ๋งขนาดเนี้ยพี่แล้วอย่างผมอ่ะส่วนใหญ่อ่ะผมทำงานในเมืองพี่ถ่ายงานแต่ในเมืองครับแล้วถ้าผมเติม
อือฮึ
E ยี่สิบ S EVO เหมือนพี่เนี่ยมันจะประหยัดไหมพี่
โอ้แน่นอนเลยน้ำมัน E ยี่สิบ S EVO ตัวเนี้ยพี่มองเลยว่ามันเหมาะกับเน็กมากๆนะครับ
อ
เพราะว่าชีวิตขืองเน็กเนี่ยใช้งานในเมืองเป็นหลักถูกไหม
ม ใช่ใช่
สภาพการขับขี่รถติดใช้งานหนักฝุ่นควันเยอะ เราต้องดูแลรถให้สะอาด แล้วตัวเนี้ยมีมาตรฐานยูโรไฟว์รักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะ
เอ้าพี่จอดทำไมครับเนี่ย
เอาก็ถึงแล้วไงเน็ก
เฮ้ยโหถึงก่อนเวลาตั้งเยอะเลยนะพี่
แน่นอนครับผม
โอ้ผมถามคำถามสุดท้ายเลยเดี๋ยวไปแล้วทำไมน้ำมัน E ยี่สิบ S EVO เนี่ยขับดีนะครับ
แม้ว่า E ยี่สิบ จะไม่ใช่น้ำมันที่ถูกที่สุดในท้องตลาดนะ แต่ในแง่ของอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ย
อืม
ถ้าเทียบกับ อี แปดสิบห้า เนี่ย ที่มีราคาถูกที่สุดในท้องตลาดเนี่ย แต่มีอัตราการสิ้นเปลืองมากเช่นกันนะครับ
อื
เพราะในระยะการเดินทางที่เท่ากันอ่ะ
ม
อี แปดสิบห้า เนี่ย กลับแพงกว่า อี ยี่สิบ เพราะ อี ยี่สิบ เนี่ย จะเผาผลาญน้ำมันน้อยกว่าต่อกิโลเมตร
อย่างนี้เติม E ยี่สิบ นี้คุ้มกว่า E แปดห้า นะครับเนี่ย
ใช่ครับผม
แถม E ยี่สิบ S EVO เนี่ยเติมสารเพิ่มคุณภาพเข้าไปในน้ำมันอีก
ใช่
แถมราคาเท่าเดิมผมว่าต้องกลับไปใช้มั่งแหละโอ้พี่ขอบคุณมากพี่ที่มาส่งไหนจะแนะนำผมเรื่องน้ำมัน E ยี่สิบ S EVO อีกเดี๋ยวผมกลับไปเติมมั่ง
ใช่ครับเน็กยังไงก็เน็กลองไปเติมดูนะครับ
อืมโอเคพี่ได้ไว้เจอกันพี่
เราไว้เจอกัน